ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิงอาชีพขายแตงโมนะครับ แบบจอดขาย ริมทางริมถนนนะครับ นี่ครับ เปิดท้ายขายกันเลยครับ จักร้อยโลก็เอาแต่ละเทื่อหันพี่บอก
สี่ร้อยห้าร้อย
ฟาดเสียงแหม เนาะ บ่คือแตงโมอันอันนั้นเนาะไอ ใส่รวมๆเนาะ
ไม่ต้องห่วงถ้าไปการแตงโมเขาคัดเต็มที่โลก หนึ่งคัดให้เขาเพื่อเขาขายได้นาน
ฟาดถึงโมเจ้าแหม โอ้ มันคนมันแต่ง ไอ้พวกนี้หันคันคันเฮาบ่ได้ เอาจากสวนที่เขามาขายอีดีมันเข้าห่างไปเลยนี่
เอาให้
ถึงหมูเปอร์เซ็นต์ที่เขาว่าเนาะ
หมูมาให้ เป็นลักของเขาแก่ให้ แปดร้อยกิโลนึงมัน
คือจังตะกี้มาซื้ออยู่บ้านอีหยังบ้านแถวบ้านโนนสวัสดนี่นะ
เออ
เขาเจ้าเอากองไว้ให้รถรถคอกนะ พากันเป็นรอยเอาไอ้ที่เขาเจ้ากองให้รถคอกนี่
นี่
ว่าถ้าถือมีดนี่โป๊กออกดิ กับอันที่เขาเจ้ากองไว้ให้เขาเลือกเอาครับ
เออ
คนละเรื่องกันนะ
ใส่ใส่หมูม้วนนะ
อุดรว่า บ่ไอ้นี่เด้เขาบ่ขายเป็นโลเลยเด้เขาขายแต่เป็นหมากเลยคันซุ่มแตงโมเปอร์เซ็นต์หั่น
ใส่บุรีเลยตอนนี้ ตกรวมแล้ว เม็ดมันต้อง เออแน่นอนตัวนี้ก็กันเลย เล่น
บ่ เข้าท่าขนาดเลย
นี่นี่ มันจะรวมเลย
เท่าไรนี่
แปดสิบ
โอ้แต่ว่าหนักแท้ว่ะ
หกสิบ
คัน คันผู้ใดว่าแพงต้องยกเบิ่ง ยกเบิ่งวางสิ มันต่างเนื้อได้วางนี่เลย แตงโมมันต่างเนื้อต่างอันนี้กันไหม ความแน่นได้ไหม
ถ้าใครก็บอกว่ากิโลละแปดบาทเราเอามาให้ หนึ่งโมงรวมแปดบาทว่าเอารถวะ มาละ มาเล่นอีกวะ
มีรอบนั้นเอามา เอามาซี่หมากบ่เอาเอามากินเอาซุ้มที่เขาบ่ได้กองน้ำแผงอยู่อุดรฮะ
เออ
เบาวิวเลยใส่ลมแตงโมใส่ลมเขานะ
เออ
ผู้เฒ่าอยากก็เลยซื้อมา มากนี่แห้งจังนี่
ได้ ได้บ่หลายได้มีแต่กำไรมาเลยของเขาได้ออกว่าสองพันหรอ ไหนเที่ยว
สองพันกว่าผุดแล้วเนาะแต่นี่ก็
เออ
นี่ก็สิบเลยไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ก็สิบเลยนี่เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหก
ตีไว้ ตีไว้สี่พันเหรอตีไว้หนึ่ง
นี่ยี่สิบเลยนี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสามสิบเลยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ตีไว้สี่พัน
ยี่สิบนี่กันตีห้าสิบกับ สองพันไอ้พันหนึ่ง ว่าก็ได้แล้วเนาะสี่พันไหม
เขาบอกตีสี่พันเหรอแบบพวก เขาบวกน้อยที่สุดเลยเที่ยวนี้
โอ้เขาท่าเขาท่า ฮะ
เขาบวกน้อย ปกติเขาจะบวกร้อยสาวร้อย
อันใดอันใส่ร่องลงหันบ่
เออ ผมว่าเขาเอาลูกละสิบห้าบาทลูกละสามบาท แต่เราลูกละ ที่เขามาเที่ยวแรกเขาก็บวก ประมาณสี่สิบคนมาไกล เช้า บวกแปดสิบบาทเลย เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็บวกแปดสิบ
โอ้เขาท่าเขาท่า คันได้แบบนี้เป็นตะขายอยู่ครับคันได้แบบนี้เด้ คันได้แบบเนื้อแน่นๆเนี่ยเขาเอิ้นแตงโม เปอร์เซ็นต์นี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปเอาอะไร
โอ้ โอ้หนักขนาดเนาะ จักหนักอย่างนั้นเนื้อแน่นเนาะ หมากซ้ำนี้นั่งหนักเปล่า คนคนผู้ว่า คนผู้ว่าแพ้ขนาดให้จับเบื้องนี่รู้เลยว่า แต่งูเนื้อแน่นมันก็ต้องน้ำหนักแน่นนั่นสิเนาะ โอ้โห เอามันขึ้นหนักคือจัง ไอ้นี่เดี๋ยววะ โอ้เขาท่าเขาท่า แตงโมเปิดท้าย